กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮาก็ มาหาหน่อไม้อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่เฮาก็อยู่ทงไร่ทงนาเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เฮาก็มาฮอด อ่ากอหน่อไม้เด้เนาะเฮาก็สิไปหาหน่อไม้กันเลยพี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่ได้ถ่ายคลิปลงกันหลายมื้อเติบเนาะบ่ได้ถ่ายคลิปลงก็ได้ เฮาก็บ่ได้ค่อยมีเวลาถ่ายลงเนาะพี่น้องเอ้ย แล้วก็เฮามื้อนี้มาหาหน่อไม้คือเก่าพ่อพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่เนาะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ โอเคพี่น้องเฮาสิหาเบิ่งกันเลยเนาะ กดกรุบก่อนพี่น้องเอ้ย ว่าน้ำหน่อไม้เนาะน้ำ ไม้ไผ่นี่เด็มันมีลายพี่น้อง ไม้ไผ่บ้านเนี่ยเนาะ ยามนี่ก็หายามแรกนี่ก็ต้องสะหาในจังหน่อยพี่น้องเนาะ มันอยากอึดเนี่ยเนาะยามนี่ก็หาก็ ยากในจังหน่อยหนึง พอแล้ว โอ้พี่น้องเอ้ย มานคือมือก่อนอยู่บ่เนาะมื้อนี้ มาแล้วพี่น้องเอ้ยสองเจอแล้วอันนึง มาขุดน้ำกันเลยเห็นปลายมันน้อยหนึ่งเนาะ มาเบิ่งพี่น้องนี่ มาเบิ่งดู จากกล้องมาเบิ่งดูซูมกล้องเขาเบิ่งในเห็นบ่นี่ นี่นี่นี่ เห็นบ่ บ่เห็นปานใดนะพี่น้องมืด นี่นี่นี่ เห็นปลายน้อยหนึงเนาะนี่ หวานคือเก่าอยู่บ่นะพี่น้อง เราก็มาหม่ง บนไม้นะพี่น้องเลยมื้อนี้ก็บ่ได้มาไปหม่องเก่าปานใดดอกเนาะ พี่น้อง ยาวไปจังซี่เลย เนาะอ้าขุดเอาแล้วพี่น้องเอ้ยทำไมยามนี่เนาะ ยอดขาวๆเลยนี่ มันซับกันเลยนะพี่น้องเอ้ย อือ อืออ่อนพด นี่นะพี่น้องไล่มาแล้วนี่ นอหนึ่งเนาะ ก็บ่ใหญ่ปานใดดอกอืม ไล่ออกมาเดี๋ยวนอหนึ่ง ต้องหาคุดหาพี่น้องเลย อ้ามานมาน โอเคเนาะพี่น้องเลยมามาซับนอนี่กันเลยเนาะ เห็นอีกแล้วพี่น้อง ลงกล้องมันเนาะเห็นบ่กล้องเห็นมัน ซับกันเลยเนาะ มีสองนอแล้วเหมือนพี่น้อง ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวกี้นี่อีกเนาะ นี่ หน่อไม้คักๆพี่น้องเลย นี่เนาะหน่อใหญ่เติบ ใส่กระยังไว้พี่น้อง เอากระยังมาเนาะ พออีกแล้ว อยู่หกเนาะพี่น้องแต่ว่าห่อเสียมร่นไปมันจึงเห็น เสียมตามมุนไปแล้วเสียดายเด้อพี่น้องเลย ว้าเสียมตามแห้งโพด เนาะ หาหล่นหา ปลายจุดออก โอ้ เออ น้ำเกินเนาะพี่น้อง น้ำไม่ไผ่เนาะน้ำก็ลาย น้ำลายพี่น้องเลยบ่ระวังแน่นี่ถือมือเจ็บเลยเนาะ ถือท่อถือเสียบมายาวเนี่ย นั่นไร คนเอาแล้วบ่ คนเอาแล้วตัวนี้ โอ้คนชอบไปแบบนี้ โอ้ หาการลำบากลำบากในสักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ อืมไม่ยามเนี่ยต้องค้นเคลียร์หาคักแน่จังได้ จังข้าวแกงนะ งานมองนี่ก็ นี่เนาะ แต่เขาก็ได้มาพ่ออีกแล้วพี่น้องก็เคลียร์ไปเคลียร์มากกันเลยเนาะ พ่ออีกแล้วนอนนี่นี่ ซูมกล้องให้เบิ่งด้วยแต่กล้องต้องหาหมอง ซับคักๆกันเนาะ เนี่ยพี่น้อง อ่าคือมามาแค่มัน โอ้ยพี่น้องเลย นี่เนาะ นอขาวคักนี่ เดี๋ยวพาทายกันนะว่าหาหมองชับก่อน โอเคนะพี่น้องตอนนี้ทางมาพ่ออีกแล้วนอหนึ่งเนาะ เออเออ โอ้ย น้ำเกินเนาะพี่น้องเลย เอายากใช่ไหม อยู่ในพี่น้อง พี่น้องอาจจะบ่เห็นน้ำดอกบัวอยู่ใน กล้องกระเขาบ่เทิงดอก เดี๋ยวฉันก็จะซับออกมาก่อน อ่อนพอด แล้วพี่น้องได้แล้วออกมาแล้วซับอ่อนพอเนาะตัวนี้เพราะมันอยู่ในเฮาอาจจะบ่เห็นปานใดเนาะนี่ นอใหญ่เติบเนาะพี่น้อง เออใส่กระยางไว้ก่อนนอนี่พี่น้องเลย เป็นนอบ่ใหญ่เนาะตัวนี้เนาะเป็นตะโปดมันนะ กอเดียวเนาะพี่น้องเนาะมานมาน น้อยน้อยตะโปดมันพี่น้องไงเนาะ โอเคเดี๋ยวให้กลับเข้าไปหาหม่องนั่นเนาะพี่น้อง หม่องข้างในเนาะคือสิมีอยู่ โอเคนะพ่อพี่น้องเขาหากอเนาะไม่กอเดียวนี่เนาะ ก็ได้ หาหกนอพ่อพี่น้องกับน้อง นอใหญ่มาเนี่ยเนาะเขานับพอดีหานอเนาะนอซ้ำนี่ เนาะพี่น้อง กะแนงน้อยมันแน่ตะปูนน้อยมันก็หกเจ็ดแปดนอพี่น้องไอ้แนงมันสองแนงเนาะ แล้วก็น้อยๆสี่สองกันไว้นับเนาะนี่ ก็ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องไอ้นี่ นี่เนาะ กอเดียวพี่น้องไอ้กับพ่อหาอยู่เนาะมานมานมานี่ นี่กระตุกเนาะมาใส่แมง จิตรอหรือแมงจิตจีเนาะพี่น้องเดียวก็ยัง ให้แมงจิตรอโตในสามโตบ่ ยังวนหาเลาะคุดเนาะพี่น้องเลย แมงจิโป้มมาแหละ ภาษาไทยเอ่ยเนาะนี่น้ำ มากินพี่น้อง ภาษาเลาะอ่ากอไม้กันเลยนะพี่น้องเนาะ ให้มานเด้อมันนี่เนาะ โอ้เนาะพี่น้องเลย วันนี้สาวเงินกับมาพ่ออีกแล้วหน่อไม้ไผ่พี่น้องเลย หน่อไม้ไผ่นี่ถือว่าแซ่บกว่าหน่อไม้บ้านเมื่อกี้นี่อีกเนาะ ถือว่าแกงกินก็แซ่บพี่น้องเลย นี่เนาะสาวเงินได้มาพ่อได้พี่น้อง คักๆพี่น้องเลยเนาะบักใหญ่เนาะนี่ สาวเงินสิซับเอาเลยเนาะพี่น้องเนาะมานมานพี่น้องเลย พ่อนอแรกเนาะกับนอใหญ่เตอะพี่น้องเลยนอไม้ไผ่เนาะ ยามแรงกะ เทือมาเนี่ยเนาะพี่น้องเอ้ย มันได้ใหญ่สำนี่เลยเนาะ แบบ หลายคู่หลายคนก็หาเนาะเพราะว่ายามนี้มันเป็นยามแล้งยามอึด ฝนก็ตกแค่ละเทือพี่น้องเนาะ ปาดพี่น้องนอบักใหญ่เนาะมานมาน โอ้ดีใจหลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ นี่เนาะได้นอใหญ่เติบพี่น้องเอ้ย มานมาเนาะนี่แก่หน่อยหนึงสาวเงินช้ำนั่นเกียนประมาณนี้เนาะ มานมานพี่น้อง แม่แล้วพี่น้องเนาะบัดนี้เฮากะ เห็นหน่อไม้อีหน่อหนึงแต่ก็อยู่ในเนาะมาเบิ่งมาชมน้องก่อนว่าการที่เอาหน่อไม้นี่มันยากส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะมือสาวเงินนี่จนแดงเบิดเลยเนาะพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้มันมาเนาะถ้าเบิ่งพี่น้องผู้อยู่ในพุ่นเนาะ ตอนนี้กล้องกับบ่เห็นดอก ถ้าสิถ่ายให้เบิ่งก็ได้ ว่ามันอยู่ในเกินแล้วพี่น้องเนาะ เฮาก็สิซับเอาแล้วก็จังสิออกมาให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้เบิ่งนำกัน นั่นน่ะพี่น้องเอ้ยมีแต่น้ำ แล้วก็อันนี้มันแปลนแน่พี่น้องไอ้บางอันมันหกกว่านี่เนาะบ่ได้ถ่ายพ่อแม่พี่น้องทุกคนได้เบิ่ง มันหกอันไหนถ่ายก็ยากแน่เนาะ ว่าวิธีการเอาหน่อไม้ลำบากทันใดพี่น้องเลย ก็นี่ก็แปลนจักหน่อยนะสาวเงินเนาะตอนนั้นแห้งหกกว่านี่นี่พี่น้อง ออกมาแล้วพี่น้อง ซับก็ยังอ่อนหน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะอ้าหน่อบักใหญ่พี่น้องเลย อ้าสาวเงินหล่นเข้าไปเนาะอ้วเลยพี่น้องเลยคือ หน่อมันเดี๋ยวป้าไปนี่ก่อนพี่น้อง เนาะป้าคักคักคัก เขาก็เลาะมาถือว่าหลายก่อเนาะแล้วก็ล้นเติบเลยพี่น้องเลย มาตั้งแต่แปดโมงเนาะตอนนี้ก็ถือว่าสิบเอ็ดโมงเลยพี่น้อง เขาก็สิมาซับตัวนี้กันเลยพี่น้อง นี่เนาะนี่นี่ซูมกล้องให้เบิ่งเลยเนาะนี่ อ่านี่พี่น้องเลยสาวเงินเกียร์หาเลยเนาะ อู้พี่น้อง อู้คักคักคักนี่ เนาะแปดแน่เนาะตัวนี้เนาะ สาวเงินสีซับก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเคลียร์พ่อพี่น้องทุกคนได้เบิ่งกันเนาะแป๊บนึงพี่น้องเลย อู้คัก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 ตัวนี้ แบบ หน่อขาวด้วยเนาะ นี่พี่น้องเลย อู้คัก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  โอ้งามงามพี่น้อง นี่เนาะ โอ้คือมันคักแท้ โอเคเนาะพ่อพี่น้องวันนี้สาวเงินก็สิซับเลยเนาะ อ้าหน่อใหญ่คักเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเดี๋ยวสาวเงินสิยืนซับทางนี้ก่อน มันจังซับละเอียดจังหน่อย ยันผิดพลาดเอ้ยยันซับอ่อนเด้ ชะมอนนี่สิได้เนาะ อ่อนเด้ออ่อนเด้อ อ่อนเด้อ เออคักเนาะพี่น้องเนาะ ปาดขาวจั่ว อ๋อ เจ้าคักก็ดีพี่น้องอยู่บ่มอเนาะ นี่เนาะพี่น้องเนาะปาดเจ้าหน่อคืองามแท้ นี่เนาะพี่น้องเนาะสองหน่อหน่อหนึ่งเอาอยู่ข้างในหันเนาะพี่น้องเนาะ ปาดงามงามพี่น้องมานมานมานี่นี่เนาะรวยอยู่ คักคักพี่น้อง หากอไม้ต่อกันเลยเนาะ อ่าโอเคเนาะพี่น้องบัดนี้สาวนั้นก็นางเศร้าเมื่อยอยู่ห่มเนาะหากับเมื่อยลายพี่น้องเลย เพื่อแตะเพื่อแตะเนาะเพื่อสิได้มานี่มือนี่จะเป็นจะเอาพี่น้องนี่มันคูดแข้งคูดตีนเนาะน้ำมันนะพี่น้องไอ้น้ำน้ำไม้เนาะ นี่สาวเงินได้น้ำไม้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สาวเงินสิเมื่อแหละพี่น้องเมื่อหาใบน้ำไม้สิแกงสิแกงเนาะสิมกเอาก็ยังบ่ฮู้แล้วพี่น้องเนาะเพราะว่า น้ำไม้ก็ได้หลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะประมาณเนาะพี่น้องเนาะได้กับประมาณนี้เดี๋ยวเนาะพี่น้องเนาะนี่ นี่ ประมาณมาเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นหน่อไม้ไผ่เนาะพี่น้องเนาะ หน่อไม้ไผ่ก็ได้หลายหน่ออยู่มื้อนี้ เพิ่นเอิ้นหน่อไม้ไผ่เนาะแต่ว่าเป็นแบบนี้เพิ่นเอิ้นหน่อไม้ไผ่บ้านแต่หน่อไม้ไผ่บ้านก็ ช่วงนี้ยามมันอึดก็ถือว่าคนก็แบบนี่แต่บ่เห็นเนี่ยพี่น้องเอ้ยเห็นก็ถือว่าเอาแล้วเนาะคนหาล่นก็บ่ได้แม่นง่ายพี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้มาเนาะพี่น้องเนาะ นี่หน่อไม้ไผ่เฮาเนาะพี่น้องนี่ ได้สามสี่หน่อสี่ห้าหน่อเด้อพี่น้องเอ้ย เออนี่ก็แม่นเนาะนี่ นะหาหน่อพี่น้องหน่อไม้ไผ่เนาะหาหกหน่อนี่แหละ หน่อบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องเอ้ย เนาะ ก็หน่องามอยู่เนาะนั่งเช้าเมื่อยอยู่ห่มเนาะตอนนี้ อ่าพี่น้องนี่เนาะมกเอาก็ถือว่าได้หลายมกเติบอยู่เนาะพี่น้องเนาะนี่ หน่อไม้ถือว่ามาเนาะหน่อไม้ที่บ้านนะก็เถอะถ้าว่ามันดำแล้วก็บ่อยากแซ่บปานใดพี่น้อง ยามอันที่ฝนตกแบบดำไห้ดำน้ำมันบ่อึดก็มัน ก็บ่อึดนะพี่น้องเนาะคนก็บ่อยากเอานี่มันหน่อขาวๆนี่กินก็แซ่บอยู่เนาะพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องมื้อนี้สาวก็สิขอโตมาเด้เนาะพี่น้องเนาะเมื่อหา แกงเมื่อหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตอนเที่ยงก็พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เที่ยงเนี่ยเนาะอยากเข้าเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะพี่น้องจังไดกดไลค์กดแชร์สาวเงินเด้อเนาะพี่น้องฝากกดติดตามให้แน่เนาะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วเด้อเนาะพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะพี่น้องเบิดสุขุสุขคน